โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้เราก็ เป็น ES Story นะครับผ่านจากการที่ เราเปลี่ยนหัวฉีดแล้วก็แปะสติกเกอร์ไปในวันเดียวกันก็ไปซื้อล้อนะครับวันนี้ เราจะไปดูก่อนนะครับว่าเป็น BBS นะครับ ขอบ สิบเจ็ด กว้าง เก้า นะครับ ตอนนี้ก็ นัดพี่เขาไว้แล้วนะครับ ก่อน ห้าโมงกำลังจะเข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ศรีนครินทร์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูล้อกันนะครับ แต่ตอนนี้ก็ ขับรถก่อนแล้วกัน เดี๋ยวใกล้ถึงแล้วจะถ่ายให้ดูอีกทีครับ ไปกันเลย โอเคครับผมก็ตอนนี้จะถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ Mac Value นะครับ อยู่ถนนเส้นพัฒนาการ ห้าสิบสาม แล้วนะครับ อันนี้ก็ทำไปหลายอย่างแล้วนะฮะ ก็น่าจะจบล้อหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยว ผมอาจจะไม่ได้ไปซื้อหรืออะไรก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็ไปดูว่ามันมันสวยไหมก่อนนะครับ อย่างแรก ถ้าสวยเราอาจจะซื้อเลยนะครับ เป็น BBS ผมก็เลยนัดพี่เขาไว้ครับ กลัว คือมันจะโดนหลายทีแล้วหลายล้อ สิบเจ็ด เนี่ย มันจะมันจะมันจะใส่กันหลายทีแล้ว แต่ว่า ผมก็หักห้ามใจตัวเองไว้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ มันไม่ไหวแล้วนะครับ มันแบบ มันหิวอ่ะ มันหิวแบบหิวล้ออ่ะ เอาเฟรนช์ฟรายครับ เอาไซส์กลางครับ แล้วก็ dip ชีสอันหนึ่งเลยครับ โอ้ขอบคุณครับ ถึงแล้วนะครับทุกคนถึงแล้วนะครับ นาที สวัสดีครับ มาดูล้อครับ
ครับผม
ครับ อืม
เบิกมาไม่กี่เดือนพี่
ลองลองวางดูก่อนได้ไหมพี่
เราใช้สภาพ ไอ้นะครับ
ลองวางดูก่อนได้ไหม
ได้พี่แต่พี่ขยับเดินหน้าอีกหน่อย
ได้ครับ อืม นี่
ก็นะครับพี่
จะติดซุ้มไหมอะพี่เลี้ยว
น่าจะติดแล้วพี่โหลดเยอะใช่ไหม
อ๋อ ต้องพับเหรอหรือว่า
ต้องเอาต้องเอาขึ้นก่อนพี่
อ๋อต้องขันสตัดเหรอ
เอารถขึ้นก่อน อ๋อ เป็นตะกัดใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ต้องเอาขึ้น
อืม
แล้วมันจะ ล้นออกประมาณเนี้ยพี่
นิดนึงถูกไหมฮะ
ประมาณเนี้ยเลย
อืมไม่เยอะประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ ถ้าให้ชัวร์ต้องเอาขึ้นก่อนนะพี่ถึงจะใส่ได้พี่
อ๋อ
ครับ
จบแล้วเรียบร้อยนะครับ อืม โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปถอดยางออกนะครับ เดี๋ยวพี่เขาจะ ถอดยางออกให้นะครับ อันนี้เพราะว่า เราไม่ได้เอายางใหญ่ขนาดนี้ครับ มัน โอเค เดี๋ยวเราจะขับตามพี่เขาไปถอดยางกันนะครับผม เพราะว่าเราไม่เอายางนะครับ เพราะเราไม่ได้มักมักยางนี้นะครับผม ยางนี้มัน คือมันใหญ่อะ คือมันใหญ่ไปหน่อย บาย เราไปถอดยางกัน เราจะขับตามพี่เขาไปนะ พี่เขาขับนำกัน ไป นี่ ไปถอดยางกันครับผม ตอนนี้เราจะไม่เอายางนะครับผม ยางมันหนามาก เดี๋ยวเราไปหาซื้อยาง เปอร์เซ็นต์มาลอง test ซิ่งๆสักสักหน่อยดีกว่าปะ ว่า ไม่ไหวนะฮะ ยางนี้อ้วนไปหน่อยฮะ ยังกับ Rocket Bunny อ่ะ โอเค เป็นไงอ่ะ เป็นไงอ่ะเฮียโคตรสวยอ่ะ เดี๋ยวไปหายางใส่ใหม่กันนะ นี่อันนี้สวยมาก ชอบอันนี้มากฮิปฮอปจัด เดี๋ยวไปช่วยพี่เอาเข็นนะ
ห้าเราขายอะไรไหม ขายอยู่เราขายขายอะไรไหม สิบห้าเราขาย เราเราโดน โดนอยู่แล้ว เรามาสิบห้าไอ้เราขายไอ้อะไรวะ
อันนี้
มาที่ขายแปดแปดห้าอะไร แปดห้า แปดห้า เข้าก่อน ตอนหลังอ่ะเราขายแปดห้า
อันนี้ก็มีล้อให้เลือกหลายลายฮะ มีเอ็นไก่อันนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะ เอ พี เอฟ วัน ก็พวก รอ เอ็ก อาร์ นะฮะ แต่ไม่รู้รุ่นอะไรอันนี้สวย อืม อืม นี่ หล่อจัด อ๋อ ใส่ ครับ ใส่ได้ถึงสี่วงไหมเนี่ย โอเค หนูกลัวตื่นเต้นนะหนูตื่นเต้นนะ สวยจัด โอเคครับผมนี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสวยๆอะดิสวยๆอะดิ เดี๋ยวไปหายางใส่ด้วย แต่ว่าหมดเงินละไม่นี่ก็กู้หนี้ยืมสินละ จะเป็นบาปแบบครับเนี่ยอันนี้ก็เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับใครนะครับอยากได้ล้อ สิบห้า สิบเจ็ดนะครับสวยๆนะครับมือสองแต่ว่าสภาพนี่พี่เขาเก็บให้หรือว่า แบบ สภาพดีมากๆนะครับอันนี้มือสองนะครับอย่างกับมือหนึ่งนะครับแล้วก็พี่เขาเป็นกันเองแล้วก็บริการดีด้วยนะครับอันนี้ก็ สามารถไปติดต่อได้ที่ Facebook พี่เขาเลยนะครับทั้งอันนี้เป็น Facebook อันนี้เป็นแฟนเพจพี่เขานะครับผมและถ้าใครนะครับถูกใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ